สวัสดีครับ พบกับรายการ Renovate นะครับ จากช่อง Renovate Home นะครับ วันนี้ผมได้รับภารกิจจากเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ให้มาทำการ แก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมหรือ Renovate นั่นเองนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับ ก็พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะประมาณ100นิดๆตารางเมตรนะครับ100กว่าตารางเมตรนะครับ รวม2ชั้นนะครับ ไม่ใช่ชั้นเดียว ก็เป็นบ้านที่ไม่เก่ามากนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 20 ปีได้โดยประมาณนะครับ ซึ่งก็มีอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงหลายอย่างเลยนะครับ ที่เป็นโจทย์ของเจ้าของบ้านนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านนะครับ มาดูกันว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน และดูซิว่าทำเสร็จแล้ว บ้านหลังนี้จะเป็นยังไงครับ ไปดูกัน เรามาเริ่มกันจากหน้าบ้านนะครับ ตัวนี้เอาออกนะ บิวอิน2ตัวนี้เอาออกนะครับ ประตูเล็กนี้ใช้บานเดิมนะฮะเปลี่ยนลูกบิด ใหม่ กับตัวล็อกใหม่นะครับ บันไดเสริมไม่เต็ม กระเบื้องด้านหน้านี้รื้อใหม่หมดเลยนะครับทุบทิ้งใหม่หมดเลย ทำบันไดขึ้นหน้าบ้านนะครับ ประมาณสัก4 สเต็ปนะครับ ประตูหน้าบ้านนี้รื้อออกนะครับเปลี่ยนเป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะฮะ ไม้ที่เขาเอามาแปะเจ้าของบ้านมาแปะเก่าเนี่ย รื้อออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทาสีใหม่นะฮะ หินกาบที่เสานี่เอาไว้แบบเดิมนะฮะไม่ต้องยุ่งทำอะไรนะครับ เนื่องจากบ้านนี้มีผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องทำเป็นทางขึ้นวีลแชร์นะครับนี่นะฮะทางขึ้นวีลแชร์ แล้วก็วกขึ้นไปตรงนู้นนะครับพร้อมราวกั้นกันตกนะครับ โพรงรอบบ้าน แก้ไขนะครับ นะฮะ มีโพรงรอบบ้านอยู่ ป้องกัน สัตว์เลื้อยคลานเข้าไปทำรังนะครับ อันตราย คราวนี้เรามาดูข้างในบ้านนะครับ เริ่มจากหน้าต่างนะครับเมื่อกี้ประตูอันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะครับ ที่ดีไซน์ไว้ก็จะเป็น บาน fix สองข้างนะครับแล้วก็เป็นบานเปิดตรงกลางนะครับ หน้าต่างบานนี้นะครับรื้อออกเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นบานกระจกอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับเป็นบานสลับ สองข้างนะครับม่านรื้อออกนะครับ รื้อทิ้งนะครับเปลี่ยนเป็นโคมกลางโคมแสงสว่างนะครับ ฝ้าอย่างเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเพียงแต่ทำสีใหม่ นะครับเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ทุกดวงนะครับ ประตูบานนี้คงเดิมนะครับ ต่อไปเดี๋ยวห้องนี้นะครับพอเปิดมาเนี่ย เราจะทำเป็นห้องผู้สูงอายุนะครับ ผนังนี้ทุบทิ้งนะครับทุบทิ้งเลยเพราะว่ามันทรุดจนร้าวเห็นไหมครับ ไปดูใกล้ๆเห็นไหมฮะ ร้าวหมดแล้วด้านบนก็ร้าวนะครับ อันนี้เกิดจากการทรุดนะฮะ ถ้าเรารื้อเฉพาะบานหน้าต่าง พังมาหมดเลยครับ นี่ด้วยเห็นไหม รอยร้าวเกิดจากการทรุดนะครับ ประตูเปลี่ยนใหม่นะครับห้องนี้นะครับ ห้องผู้สูงอายุนะครับฝ้าเราต้องทำใหม่นะครับ มีรอยช่องว่างนะครับของหลังคานะครับ ผุหมดแล้วนะครับจะพังแล้วนะฮะ พื้นนะครับหรือกระเบื้องเก่านะครับเปลี่ยนใหม่เป็นปูกระเบื้องเช่นเดิมนะครับแต่เปลี่ยนกระเบื้องใหม่นะฮะ ช่องตรงนี้นะครับช่องตรงนี้ ปิดนะครับปิดเลยนะครับ อาจจะใส่เป็นหน้าต่างหนึ่งบานเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งกับเจ้าของบ้านนะครับ ส่วนตรงนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็น ห้องผู้สูงอายุเนาะตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำ slope นะครับ wheelchair นะครับ slope ลงมานะครับ อันนี้คือห้องผู้สูงอายุนะครับ โถงชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้เมื่อก่อนเจ้าของบ้านบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโรงงานทอผ้านะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเขาสร้างมาเพื่ออะไรนะครับทุบทิ้งนะครับทุบทิ้ง พื้นกระเบื้องรื้อหมดเลยนะครับรื้อหมดเลยนะครับแล้วก็ปูใหม่ทั้งหมดเป็นแกรนิโต้นะครับเป็นแกรนิโต้นะ ห้องน้ำ รื้อกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะครับ รื้อกระเบื้องใหม่ทั้งหมดและปูใหม่นะครับ ประตูบานนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ เราจะเปลี่ยนเป็นบาน UPVC นะครับพร้อมวงกบนะครับ บานซิงค์อ่างล้างหน้านะครับเปลี่ยนใหม่นะฮะ อ่างสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ กำแพงที่เขาก่อมาเป็นฉากกั้นนะครับ แล้วก็ประตูกระจกนะครับสำหรับห้อง shower ทุบทิ้งใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น บานกระจกกั้นไว้เฉยๆนะครับ ตัวบานกระทุ้งบานนี้ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน แต่เราไม่ได้เปลี่ยนเป็นบานกระทุ้งนะเราจะเปลี่ยนเป็น พัดลมดูดอากาศแทนนะครับ อาจจะสูงขึ้นไปนิดนึงนะฮะ อันนี้จะต่ำไปหน่อยเราจะไว้สูงนิดนึงเป็นพัดลมระบายอากาศ นะครับอันนี้ก็ รื้อกระเบื้องปูใหม่ทั้งหมดนะครับ ติดกับห้องน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นประตูห้องครัวนะครับ บานสวิงบานนี้นะครับ ที่เป็นกระจกอลูมิเนียมที่เราจะคงไว้เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้นะครับ เช่นกันครับ กระเบื้องครัวรื้อทิ้งปูใหม่ทั้งหมดนะครับ รื้อทิ้งปูใหม่ทั้งหมด แต่ว่า built-in พวกนี้เดี๋ยวเราจะคงเอาไว้นะครับ เพราะผมเช็คแล้วยังใช้ได้อยู่ ไม่ผุไม่พังนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บสีใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ สำหรับ built-in ตัวนี้นะ ยังสวยอยู่ คราวนี้เรามาดู เคาน์เตอร์ครัวนะฮะเคาน์เตอร์ครัวของเดิมจะเป็นอย่างนี้ บานกระจกอลูมิเนียมนี้เราจะคงไว้ ซึ่งมันอยู่ตรงกับ sink เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแนวเลยนะครับ sink เนี่ยเดี๋ยวเราจะไว้ข้างนี้ เพราะอะไรครับ ตรงนี้มันมีบานกระจกอยู่ถูกไหมฮะ มันควรจะวางเจ้า เตาดีกว่า นะฮะเวลาทำกับข้าวทำอาหาร มันจะได้ระบายออกไปได้นะฮะ ส่วนซิงค์เราจะมาเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้นะฮะเพราะตรงนี้ของเดิมเขามี เครื่องกรองน้ำนะครับแต่เครื่องกรองน้ำก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะ เพราะงั้นซิงค์จะอยู่แถวๆนี้นะครับซิงค์จะอยู่แถวๆนี้ คือแล้วก็เคาน์เตอร์ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ เราจะรื้อทิ้งใหม่หมดเลยเพราะว่าข้างล่างจะเป็นแบบบิวไม้นะครับแล้วก็ top ด้วยแผ่นหินข้างบนนะครับ เพราะงั้นข้างล่างเนี่ยมันผุพังหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็น เคาน์เตอร์ครัวนะครับอันนี้สำหรับครัวนะจะมีประมาณนี้แล้วก็เปลี่ยนบานซิงค์ให้ใหม่หมดเลย นะครับ คราวนี้ต่อจากห้องครัวเนี่ยอันนี้คืองานหนักที่สุดของเรานะครับ ห้องนี้เมื่อก่อนไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะฮะ ห้องนี้นะข้างบนไปหมดแล้วนะ ห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทุบทิ้งไปเลยนะครับ เคาน์เตอร์ตัวนี้เราจะทุบทิ้งนะครับพื้นเราจะสกัดออกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะปูกระเบื้องใหม่นะฮะ ส่วนทางลงตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำเป็นขั้นบันไดสัก2ขั้นเพื่อที่จะลงไปด้านล่างนะครับ ห้องนี้นะครับอันนี้ประตูเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่พร้อมวงกบนะครับ อันนี้ผมดีไซน์ไว้นะครับว่าจะไว้เป็น แทงน้ำนะครับ เป็นแทงน้ำทางแทงเก็บน้ำแล้วก็ไว้ปั๊มนะครับ ปั๊ม1ตัวต่อพ่วงเข้าระบบภายในบ้านนะฮะอันนี้ก็รื้อกระเบื้องปูใหม่เหมือนกันนะ สิ่งที่ผมบอกว่าเป็นงานยากที่สุดของบ้านหลังนี้ก็คือตรงนี้ครับ หลังคาที่เขา ทำเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาเนี่ยมันพังหมดแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นภาพชัดตอนที่เราไปดูชั้น2นะ ห้องนี้ผมดีไซน์ไว้ก็คือว่าเดี๋ยวผมจะรื้อหลังคาออกให้หมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะฮะ ยาวไปเลยนะครับ จนไปห้องผู้สูงอายุด้านนู้นนะครับ ผมจะรื้อหลังคาออกหมดเลยนะครับ แล้วเราจะทำหลังคาใหม่หมด ส่วนห้องที่มีเคาน์เตอร์เนี่ยครับ อันนี้เราจะทำหลังคาใหม่นะครับ ยาวไปจนถึง ห้องที่เราวางเอาไว้วางแทงน้ำนะครับ อันนี้จะเป็น1โซนที่เราทำหลังคานะฮะ ส่วนตรงนี้ห้องที่เป็นโถงตรงนี้นะครับเนี่ย เราทำให้มันเปิดโล่งนะครับ ตรงนี้เราจะรื้อทิ้งให้มันโล่งไปเลย แล้วลูกค้าหรือเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยจะไว้ตากผ้า หรือเอาไว้ทำสวนหย่อมอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำท่อน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่าตรงนี้พอข้างบนมันไม่มีหลังคาแล้วเนี่ย ตรงนี้เวลาฝนตกเนี่ย ถ้าน้ำมันซึมเข้ามาเนี่ย พอมันเปิดโล่งแล้วเนี่ย มันจะไม่มีทางออกของน้ำตรงนี้จะกลายเป็นแอ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำ วางระบบท่อให้เจ้าของบ้านด้วยนะครับ เห็นไหมฮะนี่พังหมดแล้วนะ ตรงนี้จะเปิดโล่งนะครับ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราทำหลังคาหลังนี้ใหม่ห้องนี้ใหม่นะครับ เป็นห้องผู้สูงอายุ ทำฝ้าใหม่นะครับ แล้วก็บุด้วย ฟิล์มกันร้อนนะครับฉนวนกันความร้อนนะฮะ ชั้นหนึ่งจะมีประมาณนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้น2ว่าหลังคามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ งานระบบไฟนะครับ อันนี้เป็น ย่อยนะครับ อันนี้เป็นตู้ย่อยนะ ตู้เมนจะอยู่ชั้น2นะครับ สำหรับ ตู้เมนไฟนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ แล้วสายไฟทั้งหลังนี้เราจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สายไฟพร้อมลงกราวให้เรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าเขามีกราวไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมลงให้เรียบร้อยนะครับ สีทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ทั้งหลังนะครับ ทั้งภายนอกภายในเพดานฝ้าอะไรทุกอย่างนะครับ จะทำใหม่หมด นะครับ อ่ะชั้น2นะฮะ บันไดนะครับ บันไดเนี่ยผมเช็คแล้วไม้ยังดีอยู่ ไม่มีปลวกกินแล้วก็ไม่โทรมเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำสีให้นะครับ ทำสีเหมือนงานที่แล้วเลยนะ งานที่แล้วใคร ถ้าเกิดใครติดตามนะครับ ผมทำสีบันไดให้เขาคือเหมือนใหม่เลยนะครับ ไปดูได้นะ ผมลงลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะ ไปดูได้นะครับ นี่ผมทำสีเข้าใหม่ ตรงโถงบันไดนี้นะครับเดี๋ยวเอาม่านออกนะครับ ก็ คง ตัวกระจกบานฟิกนี้เอาไว้คงเดิมนะครับ แต่ว่าจะเอาลูกกรงออกนะฮะ เจ้าของเก่า ทำกำแพงไว้สวยนะฮะอันนี้ถือว่าฝีมือเลยนะครับเนี่ย ฝีมือมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่เอานะครับเจ้าของบ้านบอกไม่เอานะครับแหววเกินนะอันนี้เดี๋ยวเราจะทาสีใหม่หมดเลยนะครับ เป็นสีเรียบๆนะ พอเราขึ้นมาชั้น2นะครับนี่อันนี้คือ ตู้เมนไฟบ้านของจริงนะครับ เป็นตู้ใหญ่เลยนะครับ เปิดออกมานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมเบรกเกอร์นี่ใช้ได้นะครับเบรกเกอร์ main นี่ใช้ได้ safety cut เดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนตู้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็นตู้รุ่นเก่านะครับ เปลี่ยนตู้ใหม่ให้ตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้ เรามาเริ่มจากห้องนี้นะครับ ห้องนี้ไม่มีอะไรมากครับ หน้าต่างคงเดิมนะครับ หน้าต่างนี้ก็คงเดิม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กดัดออกนะครับ แล้วก็ เก็บงานหน้าต่างให้นะครับ เพราะว่าหน้าต่างเนี่ยมันค่อนข้างจะฝืด เห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะ มันจะฝืดเดี๋ยวเรามาแก้ไขให้ ประตูนี้คงเดิมนะครับ คงเดิม ใช้ได้อยู่ นะครับ ข้างบนนี้จะมีทั้งหมด 1 2 3 ห้องนะครับ ห้องนี้ก็เช่นกันฮะ ไม่มีอะไรครับ ก็คือ รื้อแค่ลูกกรงออกเอาม่านออกนะครับ เหมือนกันนะครับสองฝั่งทุกห้องเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ จัดการทำให้มันลื่นนะครับ เวลาเลื่อนมันลื่นๆก็คือจบทำสีนะครับ พื้นปาเก้เนี่ยลูกค้าเอาแบบเดิมนะครับ ผมดูแล้วก็ยังโอเคอยู่ครับ พอใช้ได้อยู่ครับ อีกนานนะครับ ห้องนี้สี เข้ามานี่ น้ำตาลขึ้นหัวเลยครับ หวานมาก ก็เช่นกันนะครับ หน้าต่างอันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นบานกระจกอลูมิเนียมนะครับ หรือม่านออกนะครับ หรือลูกกรงออกเหมือนเดิม นะครับ หรือลูกกรงออก มาต่อกันด้วยห้องนี้นะครับ ห้องนี้ ห้องหวานแหววเนี่ยนะครับ จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ที่สุดในบ้านนะครับ เพราะนั้นจะมีห้องน้ำในตัวนะฮะห้องน้ำนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนวงกบกับประตูใหม่เลยนะครับ เป็นบาน UPVC นะครับ อันนี้โทรมแล้วนะครับ แล้วก็ผุข้างล่างผุแล้วนะครับ ห้องน้ำเช่นกันครับรื้อกระเบื้องออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปูใหม่ นะครับ ข้างบนฝ้ายังดีอยู่นะฮะแต่ว่าจะมี ร่องรอย ของ เชื้อราให้เล็กน้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทา น้ำยากันเชื้อรานะครับ แล้วก็ทาเป็นสีใหม่ เปลี่ยนโคมไฟใหม่ ด้านล่างนะครับ เปลี่ยนบานซิงค์ใหม่นะครับ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่นะฮะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ เป็นอ่างล้างหน้าใหม่ อ่างล้างอ่างอาบน้ำนี่ทุบทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น ห้อง shower นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีกระจกกั้นนะครับ แล้วก็เป็น shower แล้วก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เช่นกันครับ อันนี้รื้อออกนะครับ เปลี่ยนเป็นพัดลมดูดอากาศแทนนะครับ โอเค ห้องน้ำชั้น2ห้องสุดท้ายนะครับ เช่นกันครับ เปลี่ยนวงกบกับประตูใหม่นะครับ เป็นบาน UPVC ครับ แล้วก็ บานซิงค์เปลี่ยนใหม่นะครับรื้อกระเบื้องออกทั้งหมดแล้วก็ปูใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะรื้อออกด้วยนะ ตัวบานกระจกตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเจ้ากำแพงกั้นโซนเปียกนะครับ โซน shower เนี่ยเอาออก แล้วเปลี่ยนเป็นกระจกกั้นเฉยๆนะครับ เช่นกันอันนี้ก็ รื้อทิ้งนะครับ เปลี่ยนเป็น พัดลมดูดอากาศนะครับ ทุกห้องนะครับจะมี เครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรารื้อทิ้งเปลี่ยนใหม่นะครับ เหมือนเดิมครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับ เปลี่ยนอ่างล้างหน้านะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้เรื่องของ หลังคาที่เขาทำเสริมออกมาด้านข้างๆของบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันผมพามาดูนะ นี่ เห็นไหมครับเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ ทั้งแถบเลยนะครับ อันนี้เป็นงานหินสุดนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ พื้นตรงนี้นะครับเขาไม่ได้มีการ ลงเข็มนะครับ ก็คือเป็นการแค่ เทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องนะฮะแล้วก็ทำหลังคา ซึ่งหลังคาเนี่ย งานต่อเติมที่ไม่ได้ลงเข็มและไม่ควรใช้หลังคาโมเนียเด็ดขาดนะครับ เพราะหลังคาโมเนียเนี่ย เป็นหลังคาที่หนักมากนะครับ แต่ละแผ่นหนาขนาดนี้นะครับ มันจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับทำให้ ทั้งแถบเนี่ยทรุดลงไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งรางน้ำตรงนู้นนะครับ ฝั่งต้นกล้วยนะครับ มันจะทรุดไปตรงนู้นหัวมันทิ่มไปครับพอหัวมันทิ่มไปปั๊บตรงนี้ ถูกดึงออกจากตัวบ้านเห็นไหมฮะ พังหมดเลยนะครับ เพราะงั้นจากที่ผมบอกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อทิ้งให้หมดเลยนะครับ รื้อทิ้งใหม่หมดยันนู่นเลยนะ ตรงลูกหมุนเนี่ยมันจะเป็นโถงตรงกลางนะครับ ตัวลูกหมุนเนี่ยนะ เนี่ยมันจะเป็นโถงตรงกลางอย่างเงี้ยตรงนี้เราจะปล่อยโล่งนะครับ เราไปทำหลังคาตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเป็นห้อง ห้องผู้สูงอายุนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง ที่มีการวางเครื่องซักผ้าก็เป็นห้องซักผ้านะครับห้องซักล้างทำความสะอาดนะครับ ตรงนี้จะทำหลังคายาวไปถึงตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเป็นที่วางแทงน้ำกับ ปั๊มน้ำนะฮะก็จะประมาณนี้ครับบ้านหลังนี้ อันนี้เป็นโซนนอกบ้านนะครับ รั้วคงเดิมนะครับนี้เราทาสีใหม่นะครับ ด้านนอกทาสีใหม่หมดนะครับ หลังคาตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ครับเป็นเมทัลชีตนะครับรื้อทิ้งนะครับเก่าละ ก็จะประมาณนี้ครับบ้านหลังนี้ และนี่ก็คือโจทย์ทั้งหมดนะครับที่ผมได้รับมาจากเจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยว เริ่มทำเมื่อไหร่ สุดท้ายจะเป็นยังไง ห้ามพลาดนะครับ และเดี๋ยวคลิปสุดท้ายคลิปส่งงานผมจะมาบอกราคา ว่าบ้านทั้งหลังนี้ ปรับปรุงไปในราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง รอรับชมครับ